อ่ะสวัสดีครับ
ล่าสุดแทนกล้องไปทางเวทีแล้วพี่น้อง
เอาใหม่ เอาใหม่ อันนี้เสื้อสวยจังเลย
เสื้อน้องสุค่ะ
เหรอ โอ้ยสวยมาก
น้องสุสายใยเอามาให้
เสื้อคุณภาพก็เอาไป
ค่ะเล่า คือเล่าให้ฟังเมื่อวานว่าพี่ไม่มีเสื้อ
อ่า อ่า
พี่ไม่มีเสื้อขาว พี่ไม่ได้เอามาจากบ้านเลยมีแต่เสื้อสีสันแบบฉูดฉาด
เออ อ่า
ทีนี้
อุ้ยเหรอ
น้องสุก็เลยบอกว่า
โอเค
จะเอาเสื้อมาให้
โอเคเอาไปเลยตัวนี้
เอาไปเลยใช่ไหมคะฟาดเป็นบุญวาสนาได้เลยใส่เสียดาราเนี่ยเพราะธรรมดาเลยเนี่ย
อ่าเอาไปเลย อ่า <laughs> เอาไปเลย
ขอบคุณนะคะขอบคุณมากมายเลย
โอเคครับ ครับอ๋อน้องอิงอยู่นี่ แล้วแล้วกล้องมาถ่ายไหม นี่บรรยากาศน้องอิงเช้านี้
บัตรราคาหนึ่งร้อยสี่สิบเก้าบาทเหมือนเดิม
เอาเอาฝ่าไทยฝ่าไทยเอาไทยเอา
หน้างาน หน้างาน หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะ นะ สำหรับคลิปนี้มาจะมีคลิปหน้าบอกกันนะคะ
สวัสดีครับหมอนอิง สวัสดีจ้า หมอนอิงจ๋า อ่า เอ้ยคนดูแน่เมื่อวานถ่าย คนดูเป็นหมื่นอ่ะ
ว้าคนดูหนูเก้าร้อยเองทำไมดูป๋าตั้งหมื่นหนึ่ง
เป็นหมื่นจริงๆ เพราะว่ามันจังหวะโอกาสบังเอิญไงไม่ได้ถ่ายน้องหมอนอิงตั้งนาน ตัวยอดตัวหลังก็พันสองพันหลักร้อยตอนนี้โอเคเมื่อวานนี้ถ่ายคลิปก็ ครบแสนพอดีขอบคุณน้องอิงขอบคุณทุกคนนะครับผมที่มากดไลค์กดแชร์ช่องป๋ามดครบแสนแล้วครับผมอันนี้น้องอิงครับผม
ป๋ามด
ครับ ทำไม ถ่ายใหม่อะสัมภาษณ์ใหม่
ไม่ไม่ตอบ
สัมภาษณ์อ่านี่ บุคลากรคุณภาพ
เออ
เนี่ย
คุณแม่
รุ่งนภามันสุดยอดอยู่แล้ว
เอานี่เด นี่เดพ่อปิ้นแก้วด้วย
พระเอกครับ
อ่ะ
นี่
นี่พระเอกแก้ว
พระเอก
พ่อปิ้นแก้วด้วยนี่
จะมองมองหน้ามีมีปัญหาอะไรป่ะ
โอ้ย
ฮะ
ไม่กล้ามีหรอกครับไม่กล้าไม่กล้า
<laughs> อ่า บรรยากาศครับ แทบช็อกคนใช้เยอะแล้ว ผมไม่เคยใช้ เออผมไม่เคยใช้แทบช็อกเนี่ย
สวัสดีครับป้าป๋า
อ่าโอ้ยโอ้ยโอ้ยสวัสดีค่ะ
เดี๋ยวหนูจ่ายเงินเขาก่อนทางนี้เลยค่ะ
นี่แอดมินครับผม ฝากเนื้อฝากตัวแอดมินด้วยนะครับ
ฝากเนื้ออีกแล้ว
ฝากเนื้อ
ป่ามดดังอยู่แล้วป่ามดช่องอย่าลืมเข้าไปกดติดตามนะถ้าแสนหนึ่งป่ามดจะแจกแล้วนะจะครบแสนแล้ว
โอ้ยแสนแล้วแสนเมื่อวานแล้ว แสนแล้วครับผมแฟนคลับ
อะไรนะครับ
เอฟ ซี
ไส้กรอกย่างมาอบมาครับอันนี้ องค์อิงคนนี้ไม่ลืมพระคุณ เข้ามาข้างในเถอะปากเข้ามาถ่ายน้องอยู่
นะครับผม
อันนี้ แล้วก็ยาน้อง
ที่ ถ่ายน้อง
ยาน้องอยู่ไหน
ครบแสนเลย
เท่าไหร่ครับ อันนี้ สแกนจ่าย
น้องก็น่ารักครับ บรรยากาศทั่วไปนะครับแฟนคลับ เอฟ ซี ถ่ายนะ ถ่ายนะโอ้ยถ่ายเจ้านายหน่อยครับผม สวัสดีครับ
อันนี้ค่ะ
โอ้โห สุดยอดจริงๆเลย เจ้านายผมสุดยอดจริงเลย
ฮ้อนข้างล่างฮ้อนบักคัก
สุดยอดจริงเลยเจ้านายสุดยอดเลยฤทธิ์เดชสุดยอดเลย โอ้โห ไม่คาดฝันเลย <laughs> ไม่ธรรมดาจริงๆโอเคนะรอแต่งตัวเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับผม
ไม่ธรรมดา เดี๋ยวสักพักก็ลงไปแล้วค่ะ มันร้อน
ครับ
ตรงนี้มองอยู่ร้อน
ต้องใช้คำว่าสุดยอดจริงๆเลย
ครับ ยอด
อิทธิฤทธิ์สุดยอดจริงๆเลย บรรยากาศอ่ะสวัสดีครับ บรรยากาศครับผม อ่ะพระเอกมิวสิก อ่าอ่าตามสบาย ทำอะไรก็ทำคนเดียว
นะ
ยังไม่ได้ลงในคลิปเมื่อวานเดี๋ยวจะลงเนี่ย
น่ะเห็นไหม
มันหลับไง เดี๋ยวลงเช้าเนี่ย
ดองคลิปนั่นแหละ ไม่เลียวเลย
ฮะ อะไรนะ
คลิปไม่เลียวเลยดองเลยดองคลิป
ไม่หรอกทำอะไรน่ะ
กินไหม
อะไร
ตัวดีตัวที่สง
กิน
กินหมดละมีอะไรบ้างที่ไม่กินอ่ะ
พูดเลย กินไม่สวยส่งกินได้เพราะเราแกะเองอะแต่ถ้าแกะมาให้เขาไม่กล้ากินหรอก <laughs> พอแล้วโอเคขอบคุณมากขอบคุณมากครับพี่หน่วยครับ
เอาอีก ครับผม
อ่าสวัสดีครับคุณต้อง อ่าเมื่อกี้ถ่ายขึ้นไปถ่ายจะจบคลิปอยู่แล้วถ่ายเวทีตลอดเลยโอ้โห
น่ะ
ดีว่าดูไว้ก่อนนั้นน่ะ
โอ้โหเกือบโดนด่าเลย
อ่า ไม่โดนด่าโดนปิดช่องเลย
<laughs>
เจ็ดวัน
อืม
ถ่ายเวทีบอสห้ามถ่ายอยู่นะ
ใจเย็นใจเย็นอีกวันสองวันนี่แหละ
ได้ถ่ายแน่ได้เห็นแน่แฟนคลับ
มันกำลังสวย
เอฟ ซี ครับผม นี่บรรยากาศ
นี่กำลังสวย
เวทีอันนี้เวทีใช่ไหม เวที เสร็จเสร็จหรือยังไงตอนเนี้ย
ยังครับ
เหลือแต่ไฟครับเหลือ
ยังไฟครับ
ระบบไฟอะ
ระบบไฟ
ครับ
ครับ
วันนี้ก็ซ้อมไม่ได้เลย
ได้ครับได้
ซ้อมซ้อมได้ครับแต่เพียงแต่ว่าระบบไฟมันยังไม่เซ็ตทั้งหมด
อ๋อยังไม่ได้เสร็จระบบไฟเอาซ้อมไม่ได้เลยระบบไฟยังไม่เสร็จอะใช่ไหม
ได้ก็เขาเปิดเสียบระบาดอะไร
อ๋อได้ใช่ไหม อ๋อนี่ใกล้เสร็จแล้วเสร็จเมื่อไหร่บอสให้เสร็จเมื่อไหร่
ไม่คือวันนี้วันนี้คือเสร็จแล้ว คือเมื่อวานนี่คือพากันไล่ติดอยู่
อ่า อ๋อ
นี่น่าจะเดินระบบเสร็จหมดแล้ว
วันนี้นะ
อะไรนะ
อืมเขาเลื่อนเป็นวันที่ยี่สิบสี่
ครับ
ก็ทันอยู่ทันอยู่นะ โอเคครับขอบคุณมากครับ ผ่านกล้องกระจก เดี๋ยวถ่ายกระจกนี่แล้วกันน้องหญิงเขาไม่ได้เข้าไป สวัสดีค่ะ น้องอุ๋งอิง น่ารักมากครับผม นะครับ <laughs> บรรยากาศครับผม ดูน้องอิงไปก่อนแล้วกันนะครับผม ถ่ายผ่านกระจกนะ เสียนนท์ น้องหมอนอิง โอเคครับแฟนคลับ เอฟ ซี ครับติดตามป๋ามดนะครับ อืม บอล ภาพ เบียร์มาบวงสรวง สวัสดีน้องเบียร์ นี่ครับบรรยากาศ คนติดตามเท่าไหร่ละ
สองหมื่นห้าร้อยบาท
อ่า
ใช่ครับ
วันละประมาณกี่คน
ฮะ
วันประมาณกี่หลายคนไหมติดตาม
ที่มาติดตามแบบ
ไม่แต่ละวันน่ะติดตามตลอดใช่ไหม
ใช่ครับบางครั้งก็มาสองบางครั้งก็ประมาณเนี้ย
สองอะไรสองพัน
สอง สองคนหรือว่าสามคนประมาณเนี้ยครับ
อ่าพอกันนะ
อ่าก็ดีแบบว่าค่อยๆค่อยๆค่อยๆไปเรื่อยๆ
อ่าถ่ายไปเรื่อยๆเนี่ย นี่ครับนี่ฮะ ซุ้มเสียงเงินล้านนะครับผม
สวัสดีครับโอ้ขอบพระคุณครับ
รางวัลมากมายก่ายกอง อ่าที่ได้รับ
ต้องฝากทางช่องป๋ามดด้วยนะครับ
ครับผม
ฝากเป็นกำลังใจให้นนท์ด้วยครับเด้อนะครับนนท์ชานนท์ลำเพลิน Official ครับฝาก
ชานนท์ลำเพลิน Official
อีกสักคนหน่อยนะครับผม
เป็นเอ่อกี่สมัยอะอีกสักครั้ง
อ๋อคือได้แชมป์รายการดวลเพลงชิงทุน สี่สิบห้า สมัยครับ
โอ้
ครับ ฝากเนื้อฝากตัวนะพี่น้ำนองในเด้อนะครับ
โอเคครับให้ปังๆนะชานนท์นะ
ครับ
โอเคครับขอบคุณมากครับชานนท์ครับ
ฝากเพลงด้วยนะคะเพลงปล่อยแล้วนะคะ
แชร์ไปแล้ว
ขอบคุณค่ะ คนละหนึ่งแชร์นะคะ สาวท้อพ่อใหม่ค่ะ
แชร์แล้วก็เข้าไปกดไลค์ได้ไหมเนาะ
ครับผม เดี๋ยวน้องไปกดไลค์
เข้าไปกดไลค์หน่อยนะเข้าไปคอมเมนต์ให้กับแฟนคลับด้วย
เริ่มพิธีแล้วยัง
บรรยากาศนะครับผมแฟนคลับ เอฟ ซี โอเคครับ ครับผมทุกท่านนะ มียูทูบเบอร์ครับ เลือกดูช่องได้เลยครับ ติดตามป๋ามด อยู่ยาว ลําเพลิน OFFICIAL กดไลค์กดแชร์สวัสดีครับ สวัสดีครับแฟนคลับ เอฟ ซี ทุกท่านครับ ป๋ามด อยู่ยาว ลําเพลิน OFFICIAL กดไลค์กดแชร์ครับ น้องหญิงนั่งฟังพระสวดอยู่ครับผม บอสโจ ข้างหน้า บรรยากาศ รับศีลรับพรครับแฟนคลับ เอฟ ซี ครับผม ให้โชคดีทุกท่านถูกหวย มีความสุขสุขภาพแข็งแรง คุณพระคุ้มครอง มีความสุขอย่ามีความทุกข์ โชคดีตลอดไป ให้ศีลให้พร กรวดน้ำ สาธุสาธุ ให้ศีลให้พรสาธุขอให้กับ เอฟ ซี ได้รับนะครับผม โชคดีทุกท่าน ที่บวงสรวงสาวน้อยเพชรบ้านแพง เปิดวงขยับจาก ยี่สิบเอ็ด เป็น ยี่สิบสี่ นะครับผม ครับ สวัสดีครับ เดี๋ยวต่อคลิปให้นะครับ
ว่าคลิปนี้ปล่อยออกไปแล้ว เพราะว่าคุณอยู่ในหน้าเวทีคือเห็นหมดเลยก็คือหลักฐาน
ผิดที่หนูเหรอ
ผิดเพราะมานั่งตรงนี้ไง
มานั่งตรงนี้ พี่ไม่ได้นี่เห็นไหมป๋ามดนี่มืออาชีพเขาถ่ายเห็นแค่นี้ไม่เห็นข้างบน
ไม่เห็นนะไม่ ใช่ ป๋ามดสักลงหัวเข่าอย่างเดียวเลยตอนนี้เพราะว่าไม่กล้าเจิดขึ้นไป นี่นี่ของแท้นะครับ ตอนนี้ไลฟ์สดนะครับตอนนี้ คุณอะโอ้คุณอะอุบะบุบาสวรรค์
จอนที่เป็นคลิปสุดท้ายของชีวิตแล้ว
สำหรับคลิปนี้ก็กลับไปนอนอยู่บ้านสบายใจพี่น้องครับผมขอบคุณหนึ่งล้านวิวครับผม
แต่ว่าบ่มีประโยชน์หยังเลยเด้ ดังซื่อๆ
ดังก็คือดังดังขอบคุณหลายๆครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้ไว้สนิทครับป้าพี่น้องครับ
ประมาณล้านซับแต่วันนี้ แต่ว่าจะไม่มีคลิปแล้วนะ
ไปพรุ่งนี้เรากลับไปนอนบ้านสบายใจหนึ่งล้านวิว เห็นไหมเนี่ยใช้สักบาทเลย
<laughs>
หมอนี่มันว่า
โอเค อ่าครับ
ไม่งั้น ไม่งั้นจะเป็นคลิปสุดท้ายนะ จะเป็นคลิปสุดท้ายนะ
บรรยากาศครับผม น้องหญิงครับ
หนึ่งสองสามสี่
โอเค ครับผม เดี๋ยว
อ่าพี่น้อง
ต่อคลิปให้
ตอนนี้